ทนายความจังหวัดชุมพร ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเนื่องในวันทนายความ ขอขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรในวันนี้ ซึ่งมีสำนักงานอัยการจังหวัดชุมพรให้เกียรติร่วมการแข่งขันกับทีมทนายความจังหวัดชุมพร เพื่อส่งเสริม จากสำนักงานอัยการจังหวัดชุมพรและเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นเจริญโสมาประธานสภาทนายความจังหวัดชุมพรได้กล่าวเปิดการแข่งขันเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาขอกราบเรียนเชิญครับ
อัยการพร้อมคณะ ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขันนักกีฬาและบุคลากรในหน่วยงานทุกท่านผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเนื่องในวันทนายความประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่บุคลากรในหน่วยงานได้รวมพลังกันจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายทำให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง พร้อมทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีขึ้นในหน่วยงานและกระชับความสัมพันธ์กับหน่วยงานจากสำนักงานอัยการจังหวัดชุมพร กับผมขอให้การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเนื่องในวันทนายความจงประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหมายไว้ทุกประการ ขอเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬาและทุกท่านที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมจงประสบแต่ความสุขความเจริญสืบไปบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกับผมขอเปิดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเนื่องในวันทนายความประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้
บันทึกภาพครับ
แข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับทีมรวมอัยการครับวันนี้ต่อให้ทีมรวมทนายความก่อนนะครับ ด้วยตัวสิบตัวให้ตัวทนายความสิบเอ็ดตัวสิบสองตัวก็ได้ครับเอาละครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับความมันเริ่มแล้วครับ
อ่า อ่า
ดูเด็กครับหลุดขึ้นมาทางด้านขวานะครับ
ไปสิบสามนะครับสิบสาม
เพิ่มไปกับเบอร์สิบแปดครับเบอร์สิบแปดส่งให้กับเบอร์แปดนะครับ ค่อยๆขึ้นไปทางด้านอ้าวนี่เป็นการสกัดได้นะครับทีมแรกนี่สกัดได้แล้วก็ส่งมาแล้วส่งอ้าว
มีแต่ภาคพิสดารนะครับ ที่
กิจกรรมวันนี้ครับ
ครับผมก็ ทุกวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปีก็จะเป็นวันทนายความ ก็ จะเป็นการก็เรียกว่ากำเนิดของสภาทนายความ และทุกปีก็จะมีตอนเช้าก็ของเราก็จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ ทนายความที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีที่เคยประกอบอาชีพทนายความของเรา
ครับ
หลังจากนั้นเราหลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรม ทุกปีก็จะเป็นกีฬาสีบ้าง แต่ปีนี้นี่ เนื่องจากเวลากระชั้นชิดก็เลยจะมีแต่เฉพาะ ฟุตบอลนะครับ ส่วนตอนเย็นก็จะมีกิจกรรม ซึ่งเราจะเชิญหน่วยงานในด้านยุติธรรมมา เลี้ยงสังสรรค์กันนะครับ ซึ่งปีนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่าน
ครึ่งครึ่งแรกยี่สิบนาทีนะครับ
ครับ
ที่มาจัดงานกัน
ครับ
แล้วก็ในปีต่อๆไป และยังเป็นตลอดไปทนายความทนายความเป็นอาชีพที่ว่า
อืม ครับ
ไม่มีการเกษียณอายุเป็นได้ตลอดชีพนะครับผมยังไงของทุกปี
ครับ ครับผม
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ของทุกปี
ครับ
ผมก็จะต้องจัดทนายความต่อไป แม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นคณะประธาน
ครับ
ก็จะมีคนอื่นคอยจัดต่อไปนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ